มาดูที่สุดของรถซิ่ง Lexus นะครับ คุณดูรักไม่รัก ผมมี Lexus รุ่นเดียวกันอยู่ 2 คัน ต่างกันแค่เครื่องยนต์ สีขาวเป็น Lexus GS 250 นะครับ ปี 2013 ขวามือเป็น Lexus GSF นะครับ ที่เราทำเสร็จแล้วนะ สองคันนี้จริงๆ คือรถรุ่นเดียวกัน body เดียวกันแต่ต่างกัน คิดดูว่า Lexus ขับดีไม่ดี ผมเอามาทั้ง 2 คัน ไว้จอดไว้ในบ้านเดียวกัน เป็นรถที่ขับโคตรดีเลยนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง Lexus GSF กับ GS ธรรมดานะครับ จริงๆ ผมจอดให้ดูคู่กันเลยนะ คันขวาสีเหลืองเป็น Lexus GSF นะครับที่ประกอบใหม่ทั้งหมดนะครับ เราย้ายอุปกรณ์ใส่หมดแล้ว อย่างแรกที่ดูนะ รถนะครับ ถ้าเทียบเนี่ยรถจะเตี้ยกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าดูด้านข้างอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือรถจะยาวกว่า เนื่องจากว่า dimension ของกันชนนะครับ เนี่ยถ้าคุณดูนะกันชนหน้านะครับ ของคันเหลืองมันจะโผล่มานิดนึงนะครับ ตัว GSF นะ ตัว GSF นะครับจะไม่มีตัวก่อน Minor Change นะครับ จะผลิตตั้งแต่ประมาณปี 2017 เป็นต้นไปนะครับ ไฟจะเป็นไฟ 3 ดวงแบบนี้นะ พร้อมตัวขีดแบบนี้นะครับ คันนี้เรายังเก็บ detail นะ รายละเอียดอยู่นะครับ อันนี้คือรีวิวแบบ real ๆเลยว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ไฟหน้าต่างกันนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า LED แล้วก็เป็นตัว LED ขีดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปกติจะเป็นไฟหน้าแบบนี้นะครับ GSF นะ กระจกข้างนะครับ ถ้าเป็น GSF เนี่ยกระจกข้างจะต้องเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ตัวปกติจะเป็นสีขาวนะ ซึ่งมันไม่เหมือนกันนะ คุณดูง่าย ๆ ตัวนี้จะเป็นสีเทาทั้งหมด ต่อให้คุณลดสีอะไรมันก็จะเป็นสีเทานะครับ ข้างในก็ไม่เหมือนนะครับ อีกอย่างที่ไม่เหมือนเลยคือโป่งนะครับ ด้านนี้กับโป่งฝั่งนี้จะแตกต่างกันนะครับ ฝั่งนี้จะมีโป่งใหญ่กว่านะครับ ล้อตัวนี้ก็จะต้องเป็นล้อ BBS นะครับ พร้อมเบรก F นะ ตัวนี้จะเป็นล้อปกตินะครับ ไฟท้ายต่างกันนะ ไฟท้าย F นะครับ จะเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะ แล้วก็คุณดูเป็นไฟ3แฉกแล้วก็เป็นไฟ3แฉกแบบนี้นะครับ ไฟท้ายตัวเดิมจะเป็นแบบนี้นะ Minor Change ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ โคมไฟเหมือนกันนะครับ ท่อตัวนี้ JS จะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่อปกติจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งต่างกันนะครับ ภายในจุดต่างที่ชัดเจนมากๆนะครับ คือเบาะนะ ตัวนี้จะเป็น bucket seat นะครับ เป็น F นะครับ performance จากโรงงานเลยนะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็น F เป็นเบาะbucket seat ที่นิ่มสบายนั่งสบายมากๆนะครับ รับตัวดีมาก ส่วนตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังรูนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งหมด มีปรับขานะพวงมาลัยก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ภายในก็จะแตกต่างกัน ภายในของ Lexus GSF จะไม่เหมือน GS ทั่วไปเลยนะครับ ความหรูหราจะต่างกัน ผมอยากให้ดูเรือนไมล์นะครับ สามารถปรับโหมดได้ อันนี้เป็นโหมด Eco นะครับ Normal นะครับ Sport นะครับ แล้วก็ Sport Plus นะ พอเป็น Sport Plus นะครับ โหมดการขับขี่ต่างๆนะจะสามารถปรับได้นะครับ โหมดความช่วยเหลือต่างๆ ตัวรถมีหมดนะนี่ตัวมีตัวโหมด F Sport ด้วยนะครับเนี่ยโหมดต่างๆ เยอะมากนะครับ มี Total Lap ด้วย เป็นลาย F Sport แบบนี้นะครับ สวยสุดๆ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด คือ TVD นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเฟืองท้ายไฟฟ้านะครับ ถ้าคุณเห็นนะ ผมกดเนี่ย ตัวนี้จะเป็น TVD slalom นะครับ คือมันจะมี เฟืองท้ายไฟฟ้านะครับ ที่ช่วย adjust เวลาคุณเข้าโค้งต่างๆนะครับ มีหลายโหมด Circuit ก็มีนะครับ Sport Plus บอกเลยนะ เสียงเร้ามากๆนะครับเนี่ย